ไม่แบบล้างเห็ดนะ
เออ
แต่พาไปเยี่ยมป้าแตนนะครับ ส่วน ในส่วนของลุงพลก็ ยายก็ ไม่ได้ แสดงความคิดเห็นอะไรนะครับแกก็คิดถึงลูกสาวแกนะครับแกคิดถึงลูกสาวเป็นห่วงลูกสาวก็ไปหาลูกสาวก็แค่นั้นนะครับ ส่วนลุงพลไม่ได้คุยนะครับไม่ได้คุยแม่ไปหาเฉพาะ
มีที่นั่นเขาเยอะ
ป้าแตนนะครับแล้วก็พูดคุยเป็นยังไงบ้างนะครับแกเป็นห่วงเพราะว่าแกดูข่าวได้ยินข่าวว่า ป้าแตนแกเป็นลมนะครับ แม่แกเป็นห่วงนะครับก็เลยนี่ก็ไปหาหลานกลัวหลานไม่มีคนดูแลนะครับก็เป็นห่วงทั้งหลานแล้วก็ทั้งป้าแตนด้วยนะครับกลัวเขา เป็นลมแล้วไม่สบายแล้วก็ไปให้กำลังใจด้วยว่า ก็ยังมีพี่น้องอยู่ข้างหลังนะครับ
อะไรลงมาว่าเลยค่ะเหลือ 50 บาท
ให้กำลังใจเขาอยู่นะครับ
พอเรารู้ว่า ตัวลุงพลเป็นคนทำแล้วมันจะมีผลกระทบต่อครอบครัวเราทั้งหมดไหมครับเท่าที่เราดูมา
ก็ แน่ๆเลยคือ อยู่ ในครอบครัวนะ ก็ เราก็คงแยกนะครับ แยกเป็นส่วนๆไปนะครับส่วนของคดี ก็ให้เขาว่าไปตามคดีไปนะครับส่วนลุงคดีของ ลุงพลก็ว่าไปตามส่วนคดีแต่ส่วนในเครือญาติ ก็ต้องแยกว่าเราจะไปหาหลานทุกคนนะครับก็พูดคุยกันได้ต้องแบ่งแยกว่าคดีก็เป็นส่วนคดีพี่น้องก็คือส่วนพี่น้องเราก็พูดคุยกันได้ให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ เชื่อใน หลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีนะครับ ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหลักฐาน หลายๆอย่างมาประกอบ ศาลจึงเชื่อว่า บุคคลนี้นะครับเป็นบุคคลที่ น่าจะเป็นคนที่กระทำเนาะเขาศาลจึงออกหมายศาลได้ซึ่ง ส่วนว่าจริงไม่จริงหรืออะไรยังไงนะครับผมก็ รอดู ศาลว่าเขาจะตัดสินยังไงนะครับ
ครับในการชีวิตอะไรยังไงต่อไปอะ ยังไงบ้าง
ในส่วนหนึ่งนะครับ ชีวิตครอบครัวของเราก็คือ ก็ ยังเป็นห่วงกันทุกคนนะครับไม่ว่าทางผู้สูญเสียแล้วก็ทาง ด้านป้าแตนนะครับก็จะดูอยู่ห่างๆแล้วก็
บ่พอมา มันบ่พอมา
ตอนนี้ก็ตากับยายนะครับตากับยายก็พยายามประคับประคองครอบครัวไม่ให้
เอาอยู่บ่นั่นน่ะ
อะไรให้สบายใจกันทุกฝ่ายนะครับในส่วนของคดีก็ให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินตามกฎหมายนะครับ ที่อยู่ในใจนะครับ
นี่คือบ่น้ำมาแต่ง
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
เอาน้ำมาแต่ง
ถ้าทำแล้วเนี่ยถ้าทำจริงๆแล้วเนี่ย
ยายมีอันนั้น
ทำกับหลาน
มันเยอะ
แต่ทำไมเขาเป็นตัวเล็กๆเนี่ย
ร้องเพลง
หรือมันมีอะไรที่อยู่ในใจเขาถ้าเขาทำนะครับนั่นแหละ